เอ่อครับพี่น้องครับที่นี่ก็ผมคลิปนี้ผมเตรียมมา บอกวิธีการเฮ็ดเตาสูตรนี้ครับ เอ่อนี่ผมเอื้อนเตาหลุม เตาหลุมเตาเผาถ่านครับคือผมเอื้อนเตาหลุมนะพี่น้องเป็นเตากึ่งเผากึ่งอัตโนมัติแบบว่ากึ่งอบกึ่งเผาครับเตาเตาไอ้รูปแบบนี้ครับ เอ่อขั้นตอนแรกเลยวิธีเฮ็ดเตาหลุมนี้ได้อพี่น้อง ผมแนะนำว่าให้หาสถานที่ที่ว่ามัน ค่อนข้างที่สูงๆหน่อยครับเพราะว่า เขาขุดหลุมลงซี่คันหน้าฝนนี่มันสิมีปัญหาเรื่องไอ้น้ำน้ำมันซึมเข้ามาภายในเตานะครับ อ่าที่นี่คือว่าผมนี่ผมมีสถานที่สูงๆครับ เอ่อมันเป็นสถานที่ราบธรรมดาครับ ก็จะมีปัญหาแน่ครับเวลาหน้าฝนก็จะมีน้ำซึมเข้ามาภายในเตาครับ เอ่อขั้นแรกเลยก็ให้เฮา เอาไอ้แผ่นเหล็กนี่เป็นอาจารย์ครับพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิขุดขุดหลุมนะ คือว่าเฮาต้องการที่เอาเตาใหญ่เตาน้อยขนาดใดเฮาต้องเบิ่งแผ่นเหล็กที่เฮาซื้อมาก่อนครับ อืม มาที่นี่พอเฮาได้ ได้ขนาดของแผ่นเหล็กแล้วนี่เฮาก็ เวลา อ่าขุดนี่ให้ให้ให้ช่องสี่เหลี่ยมนี่น้อยกว่าแผ่นเหล็ก ขั้นต่ำจะให้รุดสิบเซนนะพี่น้องหมายความว่า เวลาเฮาเอาแผ่นเหล็กลงมาปิดปิดลงสินะ ปิดลงสิอันนี้ริมเตาแม่นบ่จากริมเตามาจังซี่นี่ให้แผ่นเหล็กให้แผ่นเหล็กนี่มันมันมันคุ้มดินอยู่นี่ประมาณ เออตามหลักผมแนะนำให้ให้เอาเป็นสิบห้าเส้นสิบห้าเส้นที่ดีครับเนี่ยเนี่ยจากนี้มานี่นะ อืมเพื่อว่ามันที่ได้ปิดปิดหนาๆเนี่ยจักหน่อยนะครับแผ่นเหล็กที่ได้ปิดริมริมเตาหนาๆเนี่ยจักหน่อยนะครับ อ่าทีนี้ผมจะบอกบอกรายละเอียดของเตาลูกนี้ครับ เตาลูกนี้มี ความความกว้างของเตานี่อยู่ที่อ่าเมตรหกสิบเซนครับพี่น้อง อ่าความยาวของเตาอยู่ที่อยู่ที่สองเมตร สามสิบเซนพี่น้องครับ ส่วนความลึกความลึกของเตาอยู่ที่เมตรสิบเซนครับ เมตรประมาณเมตรสิบห้าเซนนะครับความลึกของของเตานะครับนี่ตัวนี้ อืม อ่าวันนี้พอเราขุดลงไปเป็นไอ้รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วแม่นบ่เราขุดลงไปตามขนาดที่เราต้องการแล้ว เอ่อ ส่วนบางคนอาจจะบ่มักเลิกแห้งก็เอาอาจจะเอาอยู่ประมาณจักเมตรเมตรเดียวก็ได้ครับหรือว่าจักแปดสิบหรือว่าเก้าสิบเซนก็ได้ก็แล้วแต่ครับหรือว่าสิมัก อ่าแต่ว่าเลิกหลายผมบ่อยากบ่แนะนำบ่แนะนำให้เกินเมตรห้าสิบเด้อพี่น้องอย่าให้อย่าให้เลิกเกินเมตรห้าสิบครับ เพราะว่าระบบสุญญากาศยังมันสิบ่ลงตัวครับมัน เอ่อจังได๋ล่ะ ที่จริงประมาณ ประมาณเมตรเมตรยี่สิบเนี่ยถือว่าเต็มที่นะครับความเลิกนี่บ่อยากให้เกินนี่ดอกพี่น้องตามหลักนะครับ วันนี้พอขุดข้างในแล้วสี่เหลี่ยมแล้วปุ๊บ ช่องระบายยังเฮาจะเฝ้าขุดครับ เฮาเฮาขุดด้านในสี่เหลี่ยมแล้วปุ๊บนี่เฮาให้เฮามาขุดข้างหน้าที่นี่พี่น้อง ขุดด้านหน้า อืม ขุดด้านหน้าไอ้ ความหนาของไอ้ดินตรงนี้เด้อ ตรงริมเตาฝั่งในมาหาตรงอันหน้าเตาฝั่งนอกนี่ความหนาของตัวนี้นี่ อ่า ผมแนะนำว่า ให้ความหนาขั้นต่ำหกสิบเซนขึ้นไปเลยพี่น้อง หกสิบเซนถึงไอ้เจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนก็ได้ครับเพราะว่ายิ่งหนาเท่าไรก็ ก็ยิ่งดีครับเพราะว่าไอ้ มันสีมันสีบ่พังง่ายนะพี่น้องดินตรงนี้มันสีบ่พังง่ายครับนี่พวกนี้ ขั้นต่ำขั้นต่ำกับหกสิบเซนบอกไง มันนี่ด้านหน้านี่ให้ขุดกว้างๆนะครับพี่น้องขุดกว้างๆ เพราะอย่างตีเพราะว่า เวลาเขาลงลงไป ดังไฟหน้าเตานี่มันสีได้บ่คับแคบนะครับนี่ด้านหน้านี่ขุดกว้างๆเลย วันนี้ผมจะให้ไปเบิ่งด้านล่างครับครับวิธีเฮ็ดหน้าเตา ว่าผมขุดจังไหน นี่ครับนี่คือด้านล่างข้างหน้าได้พี่น้อง อันพุ่นคือภายในเตานะครับ มองนี้ที่เป็นผมเทเทเป็นเบ้าไว้ เป็นจังซี่พี่น้องสีสังเกตว่ามันที่เป็นสองสันบ่นี่สันในสันนอก อ่าคือว่าผมสีเอาอันอิฐบล็อก นี่ครับอิฐบล็อกนี่เป็นแบบเลย หน้าเตาผมนี่ครับ ผมจะลองว่างให้เบิ่ง นี่ครับ ผมจะกาว่าอิฐบล็อกมันจะเข้าเบ้าพอดีเฮ็ดเบ้าไว้นะพี่น้อง โดยที่ที่จงข้างบนไว้ เป็นแถวที่ เขาอาศัยว่าเอาไว้ถ้า ไว้เวลาเขาจุดไฟเตาเขาสิรีนะเตานะพี่น้องอืมมองให้อากาศเข้าครับ จงไว้ประมาณจะสองนิ้วมือตั้งไล่ตั้งแบบนี้เลยพี่น้องเด้องูมันยาวที่ นี่ครับ เวลาเขาสิรีนะเขาสิรีหน่อยรีบ่น้อยเขาก็เอาอิฐแดงหรือเอายางมาปิด ปิดขยับเข้าขยับออกได้ครับนี่หรือว่าสิหาแนวเลื่อนไปเลื่อนมาปิดสี่ก็ได้แล้วแต่ นี่ครับอยู่ประมาณนี้ อืม เอ่อมาที่นี่ มองนี่มันเฮ็ดเป็นบักเลยพี่น้องเป็นบักเนี่ย คือว่ามองมองมองข้างในมองนี่มันสิเป็นแอง นี่ครับเนี่ยมองนี่มันสิเป็นแอง เป็นแองก้นกระทะเด้อพี่น้อง ให้มันให้แองนี่ลึกลึกลึกลงจากไอ้ พื้นเตาด้านในให้ลึกเป็นหลุมลงไปอีก เป็นหลุมลงไปไอ้ก้มลึกก็ให้อยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบเซนครับนี่ ที่เป็นแองสามสิบเซน มองนี่ก็ให้เป็นบักเด้อพี่น้องมองนี่เป็นบักเห็นบ่นี่ เป็นบักเพื่ออย่างที่เวลาเขาว่างไม้ฟืนครับ คำว่างไม้ฟืนที่ ข้างข้างล่างไม้ฟืนมันจะได้เป็นช่องอากาศ เพื่ออย่างเพื่อว่าเมื่อจุดไฟมันสิจุดจุดติดง่ายครับ จุดไม้ฟืนติดง่ายเพราะว่ามันมีอากาศด้านล่าง หมายความว่าไม้ฟืนมันจะว่างขวางสิเห็นบ่มันจะมีช่องด้านล่างไม้ฟืนสินะจุดไฟติดง่ายครับนี่คือเหตุผล ส่วนหมองแองนี่เอาไว้ให้ยังหมองแองนี่เป็นเป็นหมอง ไอ้จัดเก็บความร้อนไอ้ภายในหน้าเตาก่อนที่ความร้อนสิหมุนเวียนส่งเข้าไปในภายในเตาอีกทีหนึ่งครับนี่ตรงนี้ เดี๋ยว อ่าไปที่นี่ไปเบื้องด้านในครับ อ่าครับพี่น้องตอนนี้ผมลงมาอยู่ภายด้านในเตาแล้วครับนี่คือด้าน ด้านในเตาที่ว่าช่องนี้มันจะไปเชื่อมกันกับไอ้ ตรงด้านหน้าเตาด้านนอกที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นะเนี่ยเห็นป่ะ เออเดี๋ยวผมสี เนี่ยพี่น้อง นี่จาก จากด้านหน้าเตาเข้ามาครับ สีสังเกตว่ามูนี่ผมที่เป็นเป็นเหลี่ยมเป็นพักแดงนี่ครับเพราะว่า เนี่ยสีเป็นแองที่ครับแองนี่ที่ลงมาเป็นพักแองไตแองหนึ่งสีเป็นสองแองครับนี่แองหนึ่ง สีสังเกตว่าแองนี่นี่มันสิอยู่ แองนี่มันสิเลื่อย เลื่อยเลื่อยเหลี่ยมเตานี่เข้ามาด้านใน มาหอนี่ครับนี่ ขอบแองนะ นี่สังเกตบ่เห็นบ่เนี่ย จะเลื่อยมาหอนี่เด้แองแองใหญ่นะมันจะมีสองแองครับ แองน้อยอยู่สิอยู่ด้านในนี่นี่แองอีกแองหนึ่งเป็นแองก้นกระทะครับ นี่พี่น้อง เออมาที่นี่ มาที่นี่หมองนี้เด้อ หมองนี้ผมจะขุดลงกว้างเลยเห็นบ่นี่ อันนี้กว้างอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบคูณสี่สิบครับนี่ ความยาวห้าสิบเด้อนี่ความยาวหมองนี้ความความตั้งลงไปนี่ที่สี่สิบเซน แล้วก็มัน แต่ว่าหมองหันมันที่เป็นมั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 นคือว่า ไอ้ความกว้างสี่สิบคูณห้าสิบนี่มันสิไปส้นแค่นี้เด้ แล้วมันสิตรงนี้มันสิเป็นหูในกลางอีกหูหนึ่งมองที่ว่าเอาอิฐบล็อกปิดด้านนอกนะครับนี่ นึกภาพออกบ่ เออมาที่นี่มาเบิ่งด้านในเตาครับมาเบิ่งระบบอากาศ เออหลังจากที่เราขุดอันด้านในแล้วไปขุดด้านนอกแล้วเราเฮ็ดไอ้ระบบ หูนี่แล้วเรียบร้อยที่นี่เขาก็ เอ่อเขาก็ขุดเฮ็ดร่องตัวนี้มันพี่น้อง อ่าร่องอากาศ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งซ่าๆ ร่องอากาศผมสิสังเกตว่าผมเทียนยาวมาจังซี่เลย จากหน้าเตาไปฮอด ก้นเตา คือไปหาหมองซอกกวนอ่ะนะ เฮ็ดยาวหรอกเฮ็ดเป็นกากบาทครับเป็นเครื่องหมายบวก ครับ นี่คืออันนี้ ร่องนี้ก็ไปส้นด้านริมฝั่งนั้น อ่าร่องนี้ก็มาส้นด้านริมฝั่งนี้จังซี่พี่น้อง แล้วก็ สิมีช่องอากาศด้านนอกอีกเด้พี่น้องเฮ็ดรอบเตาเลยนี่ครับ นี่รอบเตาเลยเด้เนี่ย โดยที่ผมที่ขุด ให้ห้องขุดเป็นไอ จากผนังเตาเนาะ ขุดเฉียงเข้าไปเป็นสี่สิบห้าองศาสี่พี่น้องขุดดักเข้าไป ขุดดักเข้าไปอย่าขุดเลิกเด้อคันขุดเลิกหลายนี่มันเทียไอ อ่าผนังเตานี่พังง่ายพี่น้องมันมันที่พังง่าย ขุดลงไปประมาณจัก ประมาณจักสิบเซนก็ได้ครับ เฉียงไปจักสิบเซน ขุดซอไปสี่ ขุดรอบเลยครับขุดรอบเลย ขุดไอ้เฉียงขุดไว้เพื่อหยังที่เพื่อว่าเราไปยังถึงขุดต้องขุดเฉียงที่ไปยังคือบุขุดลงตรงๆ ขุดเฉียงนี่เพื่อว่าไอ้ เขาว่างไม้ฟืนลงไปสิเห็นบ่ผมจะถ่ายเบื้องรายละเอียง เนี่ย เนี่ยสมมติว่าขุดเฉียงลงไปสิ คือว่าอันไม้ฟืนนี่มันสิ ที่ว่ามันมันเป็นหาแล้วเนี่ยมันสิรูลงไปตรงๆสิ มันสิบ่ไหลไปทางข้างสิเด้มันนี่ทางทางข้างมันมันสิเป็นหูยาวตลอดแม่นบ่ล่ะเพราะเขาขุดเฉียงไว้แล้ว อากาศมันสิเดินเดินตามร่องที่ที่ว่าขุดเฉียงไว้ล่ะเดินตามร่องอ้อมเลย มันสิบ่ปิดท่ออากาศนะพี่น้องว่าไงนี่แหละคือเหตุผล อ่าครับทีนี้มาเบิ่งไอ้ ตรงกลาง ตรงกลางที่เห็นว่ามันสิเป็นแอ่งกระทะน้อยครับนี่ผมบ่เฮ็ดแอ่งใหญ่เฮ็ดแอ่งน้อย แอ่งกระทะนี่สิอยู่ประมาณอ่า อันนี้แหละประมาณสัก ซ้ำก้นกระทะ อืมประมาณไหนเนาะ ประมาณเส้นผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณสิบเส้นสิบนิ้วสิบนิ้วครับนี่ เป็นเฮ็ดเฮ็ดเป็นกลมๆครับแล้วก็เฮ็ดเป็นแอ่งเป็นแอ่งกระทะที่ โดยที่ว่าช่อง ช่องระบายอากาศเนี่ยก็มาร่วมมาร่วมแอ่งนี่ ช่องช่องคุณกับมาร่วมแอ่งนี่คือว่ามันนี่สิเป็นศูนย์ไอ้ ว่าง่ายคือว่ามันเป็นมันเป็นหลุมพักอากาศ เพื่อที่ เพื่อที่ อ่าเขาเอ่ยเนี่ยแหละสิเป็นตัวตัวกระชากกระชากอากาศ ดันไปอีกพุ่นอีกทีหนึ่งสินะพี่น้องอืมนี่คือหลักการของมัน มาที่นี่ ไปเบื้องด้านหลังครับ ด้านหลังด้านหลังก็อาจจะสังเกตว่าผมเทเป็นแอง สิเป็นเทเป็นแองกระทะลายหมองนี่พี่น้อง อันนี้คือด้านหลังเด้อมองปองควัน มองนี่ก็สิเป็นแองกระทะคือกันครับ นี่ครับ อ่าเลิกความเลิกของแองกระทะก็สิอยู่ประมาณสามสิบเซนครับ สามสิบเซนซ้ำด้านหน้าเลย แล้วก็แองก็สิอยู่ ประมาณนี้แหละที่พี่น้องเห็นแหละประมาณ เอ่อคันคันแม่นเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณ ประมาณสิบเอ็ดสิบสองนิ้ว อ่าประมาณนี้ครับจากที่นี่ก็ มองแอ่งนี่ก็สิอยู่สิเชื่อมต่อกันกับอันนี้อีก เชื่อมต่อกันกับไอ้ท่อควันที่ว่าออกไปด้านนอกนะครับ มองนี้นี่เฮ็ดเป็น คล้ายๆรูปไข่เด้อพี่น้อง เป็นรูปวงรีนะ คือยังไข่ไก่ไหม บ่แม่นเฮ็ดกลมๆได้เฮ็ดเป็นสวยๆจังซี่นะเป็นเรียวๆเป็นเรียวๆที่นี่ก็ มันสิเป็นหู <coughs> มันสิเป็นหูดักลงไปสิเด้พี่น้องดักดักลงไปสิเด้ หูนี่ อ่าเส้นผ่าเส้นผ่าตรงกลางของรูนี่อยู่ที่หกนิ้วเด้อพี่น้องหกนิ้วเด้อ หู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 ควันนะหกนิ้ว นี่ครับ เห็นบ่ สังเกตว่าข้างนอกมันสิมันสิบานใหญ่มันสิจอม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 เข้าไปเป็นน้อยๆเข้าไปสิเห็นบ่นี่ อ่าเห็นเห็นชัดบ่พี่น้องผมถ่ายเบิ่ง นี่ครับมันอีประมาณนี้แหละมันสิเลี้ยวเข้าไปครับ มาที่นี่ไปเบิ่งด้านหลังครับ <coughs> ไปเบิ่งหูที่ว่ามันไปเชื่อมต่อกันกับไอ้ปล่องควันใหญ่ด้านหลัง ผมสิ อ่าครับพี่น้องตอนนี้ผมมายืนอยู่ ข้างบน อ่ามองหลังเตาเด้อพี่น้องมองหลังเตา อันพูดที่เป็นด้านหน้าเตาเนาะ ด้านหน้าเตาผมก็ถ่ายเบิ่งเบิ่งแล้วแล้วก็ไปถ่ายเอ่อด้านใน มองระบบอากาศ พื้นเตาให้เบิ่งเบิ่งแล้วแล้วก็ถ่ายเบิ่งหู้ที่ว่ามันมาเชื่อมต่อกับหู้หู้นี่อีก ก็ถ่ายแล้ววันนี้ผมก็จะมาเบิ่งข้างบน เบิ่งภาพกว้างข้างบนนะพี่น้อง อ่าไปยังเหตุผลผมถึงทำเป็นหลุมใหญ่ขนาดนี้ครับหลุมที่ว่าสิ เฮ็ดมองมองควัน มองควันไฟขึ้นมานะ เพราะว่าผมได้ไอเดียมาจากไอ้ อ่า พวกท่อรถท่อหยังหรือว่าท่อท่อน้ำโรงงาน นี่ครับเพราะว่ามันสิมีท่อพักท่อหยังนะเพราะว่ามันสิเป็นแรงดูดอีกแบบนึงแล้วก็ผมเห็นอยู่น้ำโรงงานนะครับพี่น้องแล้วก็ผมก็ เขาไปศึกษาข้อมูลใน เว็บไซต์ของคนจีนมั่งของพวกไอ้ญี่ปุ่นมั่งนะครับที่เขาเฮ็ดไอ้เตาเผาถ่านนะครับ ผมก็เลยมาประยุกต์เป็นของอีกเอ่อเป็น <laughs> เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงครับ คือว่าตรงนี้นี่ผมจะใส่แผ่นเหล็กตัวนี้ใส่ทีนึงครับนี่ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวผมก็เคยทำคลิปลงแล้ว เนี่ยครับ เอาแผ่นเหล็กกลมๆแผ่นใหญ่นี่ ไปว่างบึบใส่นี่ครับอืม ดูที่ มันจะออก มันมันมันกว้างเนี่ยบางนี้ก็จริงอยู่แต่ว่ามันออกออกแค่หน้าหกนิ้วเองพี่น้องนี่ออกแค่หู้นี่อันนี้เป็นหู้ขนาดหกนิ้วแล้วพี่น้องนี่หกนิ้วอืม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ เอากล่องลงไปด้านล่างให้พี่น้องเบิ่งที่ว่า มันเชื่อมต่อมาจากภายในนะครับ อ่าเห็นบ่พี่น้อง ที่สังเกตว่า ไอ้ท่อที่ผมขุดขุดออกมาเชื่อมเชื่อมต่อกันกับปล่องไอ้ควันปล่องควันใหญ่ตัวนี้นี่ ผมสีเฮ็ดเฮ็ดตามกว่าพื้น พื้นอันนี้นะบอกไง เขาพื้นปล่องควันตัวนี้นะเนี่ย เนี่ยตัวตัวที่ผมเอาในมือซี่อยู่นั่น มันสิตามกว่าพื้นพื้นตัวนี้พี่น้องสิตามกว่า สิตามลงไปประมาณ อ่า น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับนี่เนี่ย เรามันก็สิเฮ็ดกลมๆกันสิ เฮ็ด กลมๆสิมันก็สิ เฮ็ดเฉียงๆกันมาหามาลาบกับอัน ปล่องควันใหญ่หมู่นี้ทีนึงครับ คือว่าหลักการทำงานของเขานี่ อ่าปล่องปล่องควันใหญ่นี่คือว่า มันจะเป็นตัวเก็บอากาศแล้วมันสิดูดอากาศพี่น้องเนี่ยมันที่คล้ายคล้ายว่ามันจะเป็นแรงดูดอากาศ ดูด ดูดอากาศด้านในออกมา อ่าเท่ากับว่าดูดดูดควันออกมาล่ะว่าไงมันสิดูดควันมา มันสิโลกตัวมันเองครับเนี่ย มันจะออกมาจากหูนั่นไม่ว่าควันมันนี่มันสิมาหอนี่ มันนี่เป็นอย่างผมคือยังเห็ดกลมๆคือยังบ่เห็ดเป็นเหลี่ยม ตามหลักการทั่วไปแล้วนี่ คันเป็นกลมๆนี่มันสิ มันสิสมดุลครับคือว่ามันมันมันบ่สะดุดไง คันเป็นเหลี่ยมนี่ มันควันมันหมุนอากาศมามันมันตำเหลี่ยมตำหยังสินะพี่น้อง อืมอันนี้ไปศึกษาไอ้มาอีกทีหนึ่งครับเขาว่าไม่สั่นกับว่าน้ำเขา มันนี่มันกลมๆมันก็สิหมุนขึ้นที่พี่น้องควันนี่หมุนขึ้นที่ พอหมุนมาปะทะกับแผ่นเหล็กตัวนี้ นี่ครับ ปะทะแผ่นเหล็กตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะออกหูนี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ย อ่าวันนี้มาเบิ่งว่า ความกว้างตัวนี้เท่าไหร่พี่น้องวันนี้ผมมาเบิ่งว่าความกว้างตัวนี้มันไอ ผมขุดกว้างขนาดใดอันนี้ผมขุดไอเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หมายก็ว่าผมวัดจากมุมนี้ไปมุมนี้มันมันได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนิ้วนะครับ แม่นแม่นแม่นเจ็ดสิบนิ้วบ่ลืมแล้วเดี๋ยวลองวัดใหม่มาก่อน แม่นบ่เนาะ โอ้เจ็ดสิบเส้นครับเจ็ดสิบเส้นประมาณเจ็ดสิบนิ้ว นี่ครับผมวัดจากมุมนี้มุมนี้มันได้เจ็ดเจ็ดสิบเส้นครับนี่คือความ ความกว้างของไอ้หลุมหลุมไอ้ก้อนอากาศผมครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้ว่างลงไปให้เบิ่ง มันสิอยู่ลักษณะนี้ได้พี่น้อง แผ่นเหล็กว่างลงไป นี่ครับ ครับ เนี่ยพี่น้องมันเป็นลักษณะนี้ที่นี่ อ่า จากหู้นี่กันมานี่คันพี่น้องเฮ็ดกับผมแนะนำว่า ใส่เป็นท่อเหล็กอะไรด้วยครับคันมีท่อเหล็กนะเพราะว่ามันจะได้บ่ บ่ต้องถอดเข่าถอดออกดูครับ เอาท่อเหล็กกันหนาหกมาว่างปุ๊บแล้วก็เอาออกเชื่อมติดติดกันเลยก็ได้ครับ เอาท่อเหล็กสูงกันมาประมาณจัก จักเมตรหนึ่งก็ได้ครับอืมจักเมตรหนึ่งกำลังพอดี เพื่อที่เขาจะได้ต่อท่อเข้าไปอีก อันนี้ผมใส่เป็นท่อใยหิน พูนว่างคุณเห็นบ่ดำเลยคุณ ท่อใยหินหกนิ้วครับ ผมมาว่าง ว่างความสูงลงมานี่แล้วขึ้นมาประมาณนี้ครับนี่ แล้วทีนี้ผมก็ใส่ ใส่ของงอ นะครับของงอแต่ที่ผมสี่เบื้องนั้น ของงอมาสุบท่อหินอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้หรือที่ใส่สังกะสี สิบเอ็ดฟุตสองแผ่นต่อกันย่ามหอดพูนครับ เพื่อที่มาสุบเก็บน้ำส้มควันไม้ทีหนึ่งครับอ่า ครับทีนี้มาเบื้องด้านข้างอีกทีหนึ่งครับพี่น้องอ่ารายรายละเอียดในด้านหน้าผมก็อธิบายหมดแล้วเนาะแล้วก็ รายละเอียดไอ้ ช่องอากาศ ก้นเตาก็อธิบายหมดแล้วว่าความกว้างความยาวเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเนาะ แล้วมองหันผมกับเฮ็ดอธิบายหมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ด้านหลังครับวันที่นี้ก็มาต่อกันที่จุดนี้ครับ คือว่าขันเตาใหญ่ขนาดนี้นี่ต้องใส่ ต้องใส่ท่อเหล็ก ว่างขวางอย่างนี้ครับ ว่างขวางแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะรับรับแรงของแผ่นเหล็กแผ่นใหญ่ ที่ว่ามันโดนความร้อนนี่มันมันสิได้บ่เบี้ยวลงไปเบี้ยวแห้งนะพี่น้องอืมว่าซั่นมันสิลุบบุ๊บลงไปครับ นี่ครับผมใส่ท่อเหล็กตัวนี้ครับสองสองท่อนครับ อ่าท่อเหล็กนี่มันใส่ท่อเหล็กย่างหนาพี่น้องย่างแข็งแกร่งเลยเด้นี่อืมคันเอาหมูบางมาใส่บ่ได้ครับโดนไฟนี่บิดปลาเลขแปดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันพี่น้องเฮ็ดนี่ผมแนะนำว่าจะเฮ็ดใหญ่คือผมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไปเพราะอย่างตีเพราะว่ามันหนักครับนี่เวลาโจมมันหนัก อันนี้มันเป็นแผ่นเหล็กที่ผมซื้อมาจากตลาดนี่เป็นแผ่นเหล็กสองแผ่นเอามาดามติดกันนะครับนี่มันเลยมันเลยแผ่นใหญ่แห้ง อ่าคันพี่น้องเฮ็ดให้ใส่แผ่นเหล็กแค่แผ่นเดียวก็พอครับแผ่นเดียวนี่ก็เหลือเฟือจกหมกแล้วพี่น้องเอ้ย คันคันใส่แผ่นเดียวนี่บ่ต้องใส่อัน บ่ต้องใส่ท่อเหล็กตัวนี้ครับเพราะว่าผมเคยเฮ็ดมาแล้วครับ มันมันสิลงตัวมันพอดีมันมันบ่เบี้ยวครับแต่ว่าเดี๋ยวผมให้พาไปเบิ่งด้านหลังของแผ่นเหล็กก่อนแต่ว่าอย่างดีแต่ว่าไอ้ ให้เฮาดามให้มันแข็งๆไว้นะพี่น้อง อืม เนี่ยเห็นบ่ ผมนี่ใส่เหล็กกอง เอาเหล็กกองมาดามครับดามริมดามกากบาทดามหยัง ดามมันแข็งครับนั่นแหละ เอ่อครับโอ้ กับ รายละเอียดกับเมื่อไรเนาะพี่น้องอันนี้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งหมดแล้วอืม ก็ ครับก็โอเค ก็มีเท่านี้ครับรายละเอียดการเฮ็ดเตาหลุมเตาเผาถ่านลูกนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจนะครับแล้วก็ คงสิไปเฮ็ดกันได้นะพี่น้องเนาะ ครับ อ่าให้ นี่ล่ะ อ่าด้านด้านหลังนะพี่น้องผมแนะนำว่าให้เฮ็ดแบบผมอ่ะดีเฮ็ดหลุมใหญ่ๆครับ คือว่าเฮ็ดทีเดียวจบพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องไปขี้คร้านขุดดอกขุดลงไปแบบผมเนี่ยมันมันสิดีดีหลายอย่างหนึ่ง คันคันเฮ็ดแบบธรรมดาคือว่าขุดยาวลงไปธรรมดาเอาท่อลงธรรมดานี่ ข้อเสียคือว่าเวลาเราสิเปลี่ยนท่อใหม่น่ะสมมุติว่า ใส่ท่อใยหินน่ะคันท่อใยหินแตกเนี่ยอ่าคันท่อใยหินแตกเนี่ย มันสิเฮ็ดเปลี่ยนค่อนข้างลำบากเลยพี่น้องอืมคันเฮ็ดแบบผมนี่ เขาคนคนสามารถลงไปยืนข้างล่างได้นี่มันมันสำบายครับมันทำงานสะดวกสิเปลี่ยนท่อเปลี่ยนหยังหยังก็แล้วแต่เฮ็ดงานสะดวกมากมายเลยแถมมันเป็นไอ้ มันเป็นห้องห้องเก็บลม เป็นห้องใหญ่นี่มันมันสิดูดอากาศดีอีกต่างหากครับมันสิได้ผลดีอีกต่างหากอืมข้อดีหลายอย่าง ครับโอเคครับพี่น้องครับ <coughs> อ่าครับพี่น้องผมก็ได้อธิบายรายละเอียดวิธีการ ทำเตาเผาถ่านเตาหลุมเตาเผาถ่านหรือว่าผมเอ่ยอย่างหนึ่งก็คือเตากึ่งอัตโนมัติครับคือว่าเตาอบ กับแมนเตาเผาถ่านกับแมนครับเพราะว่ามันกึ่งอบกึ่งเผา <coughs> กึ่งอบกึ่งเผานะครับพี่น้องเตาแบบนี้ เอ่อ ผมก็คิดว่าผมอธิบายค่อนข้างละเอียดเติบนะพี่น้องก็คิดว่าน่าสิสีสีเข้าใจแล้วก็สีพากันเฮ็ดได้นะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่มักเตาหลุมสไตล์ของผม ซึ่งผมได้ประสบผลสำเร็จมาแล้วครับคือว่าระบบอากาศ มันลงตัวมาแล้วนะผมเลยเฮ็ดคลิปอืมตามที่สัญญาไว้เนาะว่า อ่าสิลงคลิปรายละเอียดวิธีการเฮ็ดวิธีการนี่ให้นะพี่น้อง เตาสูตรนี่นี่ ระบบไฟของเขาดีครับระบบอากาศก็ดีเพราะว่า อ่าไม่ไม่ที่ไหม้หมดทุกทุกชิ้นครับยกเว้นหมอนไม่หมอนครับไม่หมอนมันสิบ่ค่อยไหม้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเตาเผาถ่านทั่วไปครับไม่หมอนส่วนมากบ่ค่อยไหม้ดอกพี่น้อง อ่าไม่ด้านล่างก็ไหม้ไหม้เป็นถ่านเหมือนครับ อืมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับงวดก่อนในสิบเก้าถุงปุ๋ยพี่น้องผมตั้งเป้าไว้ยี่สิบถุงปุ๋ย ผมเสียวันนี้ผมก็จะเอาไม้เอาไม้ลงอีกครับผมสิ อ่างวดต่อไปนี่ผม <laughs> ตั้งเป้าว่ามันสิได้อยู่ประมาณยี่สิบถุงปุ๋ยนะพี่น้องคิดว่าน่าจะได้ครับอ่า นะครับ กา ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งพี่น้องเมื่อกี้นี่ อ่า เตาสูนี่ว่างว่างหมอน ว่างหมอนไล่ไล่เง่าเด้อพี่น้องไล่ไล่เง่าตามเตาแล้วก็ ไม่หมอนนี่อย่าอย่าให้ใหญ่เกินพี่น้อง ให้ซ้ำแขนกำลังพอดีพี่น้องเพราะอย่างที่บางคนบางคนเข้าใจผิดว่าไม่หมอนยิ่งใหญ่ยิ่งดีบ่แม่นพี่น้อง คันไม่หมอนใหญ่เกินนี่อากาศมันเยอะเกินกับบ่ดีอีกมันสิบ่ลงโตว่าไง ไม่หมอนใหญ่นี่เขาว่างมันมันสิเป็นหูหูกว้างใหญ่ฮะด้านล่างอากาศมันเยอะเกินกับบ่ดีอากาศน้อยเกินกับบ่ดีมันต้องสมดุลของมันครับให้ไปไม่หมอนประมาณรุ่นรุ่นแขนครับเนี่ย ประมาณนี้พอดีพี่น้องใส่ไม้หมอนทั้งหมดสี่อันเด้อพี่น้องเด้อวางลายยาวตามเตาเลยไม้หมอน ลายยาวเลย มันนี่ว่างไม้เฟื่อนว่างลายนอนพี่น้องว่างว่างขวาง อืม โดยการว่างไม้ขนาดเล็กไว้ด้านล่างไม้ใหญ่ไว้ด้านบนอ่าครับ นะครับคลิปนี้โอเคครับพี่น้องรู้สึกว่าคลิปที่ยาวเติบแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกและทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมโดยไม่ขาด แล้วก็ติดตามผลงานผมโดยดีเสมอมาครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม